ข้อ หก ปัญหาทุกชนิด เราต้องคิดไว้เสมอนะครับ ปัญหาทุกชนิดก็คือความรู้และประสบการณ์ที่มีค่า เอ่อ ไม่มีใครสอนเราได้ มันก็จะมีเกิดขึ้นเฉพาะเราเท่านั้นเอง ยิ่งถ้าเราแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองแล้ว เราก็จะจำไม่ลืมนะครับ เวลามันมีปัญหาแบบนี้อีก เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้หรืออธิบายให้ลูกค้าฟังได้นะครับ ข้อ เจ็ด ต้องคิดเสมอว่าเราเก่งกว่าลูกค้านะครับ ทุกครั้งที่เราไปประชุมกับลูกค้าไม่ว่าจะเจอกับผู้จัดการบริษัทหรือว่าวิศวกรใหญ่อะไรก็แล้วแต่ เราต้องคิดว่าเราเก่งกว่าเขานะครับ เพราะว่าเราทำด้านนี้มาโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เรื่องบางอย่างถ้าเกิดเราไม่รู้เนี่ย เราก็อย่ามั่วนะครับ เราก็บอกเข้าไปว่าเออเราไม่รู้เรื่องนี้ เพราะว่ามันไม่มีใครเก่งทุกเรื่องนะครับ แม้แต่ในเรื่องที่เราชำนาญมาเราก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างนะครับ เราไม่ไม่ไม่รู้ทุกเรื่องนะครับ แต่ถ้าเราไปมั่วแล้วมันเกิดปัญหาว่าเขารู้ขึ้นมาเราเราเรามั่วแล้วมันผิด วันหลังความน่าเชื่อถือของเราก็จะหายไปนะครับ ข้อ แปด ก็คือความรอบรู้ ถ้าต้องการให้สำเร็จนะครับทำงานแล้วก็สำเร็จในสาขานี้เนี่ย เราไม่ใช่จะมีความรู้เฉพาะแค่ด้านเหล็กด้านกลึงด้านเชื่อมอย่างเดียวนะครับ เราต้องมีความรู้ด้วยอย่างผมเองเนี่ย ผมตอนสมัยที่ยังไม่ได้ทำตอนสมัยเรียนเนี่ยผมก็ชอบเรียนรู้เรื่องช่างนะครับ ผมเรียนทั้งช่างซ่อมโทรทัศน์อิเล็กทรอนิกส์ ช่างซ่อมตู้เย็น เราก็เรียนมาหลายเรื่องนะครับ เวลามีปัญหาบางทีมันก็ใช้ไอ้ความรู้พวกนี้นะครับ แก้ไขไปได้นะครับ ต่อไปข้อดีของเรื่องการทำมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับ จากประสบการณ์ที่เราทำ ไอ เอส โอ มาต่อเป็น สิบ สิบ ปีเนี่ย ความจริง ไอ เอส โอ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหน ก็เพียงแต่ควบคุมเรื่องเกี่ยวกับเอกสารจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เช่นเอกสารรับงาน เอกสารการสั่งผลิตนะครับต่างๆพวกนี้ การ calibrate อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไอ เอส โอ เนี่ยเขาไม่ได้ลงลึกไปถึงวิธีการผลิตใดๆนะครับ เราต้องทำแล้วก็คิดของเราเอง ไอ เอส โอ เขาจะควบคุมในเรื่องเอกสารคร่าวๆนะครับ ถ้าระบบเราดีอยู่แล้ว การทำ ไอ เอส โอ นี่ก็จะง่ายนะครับ แต่ถ้าระบบเราไม่มีเลยเละเทะการทำ ไอ เอส โอ จะยากนะครับ ส่วนใหญ่ความผิดพลาดในระบบระเบียบต่างๆของ ไอ เอส โอ เนี่ยมันก็เกิดจากคนซะส่วนใหญ่นะครับ เอ่อทำเอกสารผิดพลาดอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนของเราเนี่ยพอเออเราวางระบบไว้ดีตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ปี เอ่อที่เปิดใหม่ๆ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหก เราจัดระเบียบของเราได้ดีอยู่แล้ว ฉะนั้นพอมาทำ ไอ เอส โอ เราก็ได้รับรองภายในหนึ่งเดือนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำก็คือ ไอ เอส โอ นี่เขาไม่ได้แนะนำว่าคุณจะต้องทำเป็น เอกสารเป็น hard copy หรือว่าเป็น soft copy นะครับ แต่ของตั้งพิริยะเราเน้นที่ hard copy เพราะว่า เราจะเห็นประโยชน์มันตอนหลังจาก สิบ ปี เมื่อเราผลิตพัดลมไปให้ลูกค้าแล้ว สิบ ปี ลูกค้าเกิดว่าพัดลมมันเสีย มันพังหรืออะไรก็แล้วแต่ ในช่วง สิบ ปีนั้นนะถ้า ถ้าเรามี hard copy อยู่ นะครับ ลูกค้าอยากจะทำตัวเก่าเหมือนเดิมเลยไปตั้งที่เดิมแทนที่เดิม หรือว่าเขาทำระบบขึ้นมาใหม่ เขาอยากจะดีไซน์อะไรต่างๆ ใช้ตัวเดิม เราก็เอาตัวนั้นเอาแบบตัวนั้นมาทำใหม่ได้เลย มันก็จะเหมือนของเดิมทุกอย่าง แต่ถ้าเราเก็บไว้ในในคอมพิวเตอร์เกิดในช่วง สิบ ปีมันมีโอกาสที่มันจะเสียนะครับ ถ้ามันเสียไปแล้วแย่เลยนะครับ กลายเป็นว่า เราใน สิบ ปีเนี่ย เวลาจะทำพัดลมของตัวเอง ก็ต้องไปก๊อปปี้ของตัวเองที่หน้างานนะครับ มันก็จะดูตลกดี นะครับ เอ่อ ใน เรื่องเอกสารที่ ไอ เอส โอ ไม่ได้แนะนำแต่ว่าเราทำก็คือ hard copy คือสมุดรับงานนะครับ สมุดรับงานเล่มนี้เราก็ใช้สมุดบัญชีเล่มใหญ่ๆนะครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการรับงานในทุกงานนะครับ เราก็มาทำเป็นช่องๆนะครับ หน้าหนึ่งอาจจะมีสี่ช่อง เราใช้สมุดเล่มใหญ่เลย แล้วพอต้นปีเราก็เริ่มจากหมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อย พอถึงสิ้นปี เราก็ไปเริ่มปีหน้าเราก็เริ่ม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใหม่ แต่ว่าเลขมันจะต่างกันก็ต่อเมื่อเราใช้เลข ปีพศมาไว้ข้างหน้านะครับ อย่างเช่น หกสิบสี่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขนี้เราก็จะยึดติดไว้ใน nameplate นะครับ เป็น serial number ของสินค้าแต่ละตัวของเรา ถ้าหนึ่งเลขมันมีสี่ตัว เขาสั่งสี่ตัวห้าตัวก็แล้วแต่เราก็จะเป็นทับหนึ่งทับสองทับสามทับสี่ทับห้าไปนะครับ ตัวนี้มันก็จะทำให้วันหลังเนี่ยลูกค้าแค่ดูจาก nameplate เราก็จะหาสินค้าเราเจอนะครับ บางทีลูกค้า ทำไปสิบกว่าปียี่สิบปีพัดลมบางตัวของตั้งพิยะเนี่ย ใช้มายี่สิบปีนะครับเพิ่งจะเสีย นะครับเพราะว่าลูกค้าเขา maintenance ดีตามที่คู่มือเราไว้ ฉะนั้นเวลาเขาจะทำตัวใหม่เนี่ย บางทีดูที่ nameplate nameplate หลุดหายไปแล้ว นะครับทาสีทับบ้างอะไรมองไม่เห็น แต่ถ้าเป็นชื่อลูกค้าเนี่ยเรามาค้นของเราก็จะเจอนะครับเป็นรุ่นพัดลมนี้รุ่นพัดลมนี้เราก็สามารถทำตัวใหม่ให้เขาได้เลย ต่อไปก็คือเรื่องเครื่องมือแล้วก็เครื่องจักรที่จำเป็นนะครับ เวลาเรา อบรมไปแล้วเนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะทำ โรงงานที่ผลิตพัดลมได้เลย นะครับ เราก็จะต้องมีเครื่องจักรที่จำเป็นเครื่องจักร ของโรงงานผลิตพัดลมเนี่ยมันก็มีต่างกับโรงกลึงทั่วไปอยู่นะครับ งานที่ผลิตพัดลมเนี่ยเครื่องมือ แล้วก็เครื่องจักรที่ไม่ต่างกับโรงเหล็กทั่วไปแต่ว่ามีเพิ่มอันที่สำคัญก็คือเช่นเครื่อง balance เครื่องวัดค่าความสั่น เครื่องวัดค่าความเร็วลมนะครับ วัดออกมาเป็นความดันสถิต นะครับอันนี้เราก็ควรจะต้องหามาซึ่งรายละเอียด ก็จะมีสอนอยู่ในตอนที่อบรมนะครับทุกชนิดโดยละเอียดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเครื่อง balance เนี่ย มันจำเป็นมากนะครับ ถ้าไม่มีก็เป็นโรงงานที่ทำพัดลมโดยสมบูรณ์ไม่ได้ปกติจะราคาแพงนะครับ แต่ถ้าเป็นสมัยนี้นะเครื่อง balance ถ้ามาจากจีนก็พอใช้ได้นะครับแต่ที่ดีก็คือมาทางยุโรป ก็จะแม่นยำกว่านะครับ แต่เครื่อง balance เนี่ยเราสามารถ จากประสบการณ์ของเราเองเราสามารถ ทำขึ้นมาได้นะครับ โดยการใช้ หัวสมองก็คือคอมพิวเตอร์ซื้อมาจากทางยุโรป แต่ตัวแท่นมันเนี่ยเราทำขึ้นมาได้เองได้นะครับไม่ได้ยากอะไรเพราะจีนเขาก็ ทำมาขายเราก็เป็นแบบนั้นนะครับเขาพัฒนาส่วนสมองคอมพิวเตอร์แต่ตัว ของตัวตัวแท่นอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ทำเลียนแบบ จากของทางยุโรปของเช้งของเยอรมันของอะไรพวกนี้นะฮะทำเลียนแบบแล้วก็เอาหัวสมองใส่แล้วก็มาขายเรา ซึ่งราคาจาก สมัยก่อนถ้าเป็นล้านกว่าบาทเนี่ย ทุกวันนี้จีนก็ทำอยู่ประมาณ สามสี่ แสนนะครับประมาณนี้ ถ้าเราทำเองก็ สามสี่แสนนั่นของจีนก็เอ่อ หัวสมองก็เป็นหัวสมองแบบจีนนะครับ มันถึงราคา สามสี่ แสนแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาหัวสมองที่เป็นของ ทางยุโรปเนี่ยเฉพาะตัวหัวสมองมันก็คือไอ้คอมพิวเตอร์ตัวนั้นเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณห้าแสนแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่าความแม่นยำเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับ เครื่องจีนผมก็ไม่กล้าใช้เหมือนกันช่วงนี้นะครับ เราก็ใช้หัวสมองของเอ่ออิตาลีนะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ ห้าแสน บาทแล้วเราก็มาทำแท่นเอง ทั้งหมดก็รวมแล้วก็ไม่ถึงหนึ่งล้านบาทก็ถือว่า แท่นเราสามารถทำให้ใหญ่แค่ไหนก็ได้รับน้ำหนักเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะเราทำเป็นแล้วนะครับ เครื่อง balance นี่เราก็ทำของเรา เอ่อมาเองทั้งหมดตอนนี้ก็มีอยู่สามเครื่องนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ตอนที่ไม่มีสตางค์ซื้อเครื่อง balance เอ่อเขาเรียกว่า shop balance นะครับ shop balance ก็คือแท่นเหมือนแท่นกลึงที่ตั้งอยู่ที่โรงงาน สมัยก่อนเราก็เริ่มด้วยการทำเอ่อซื้อเครื่อง field balance มาก่อนนะครับ field balance นี่สมัยนู้น หายากนะครับไม่มีเงินซื้อด้วยแล้วก็ไม่มี เอ่อ คนที่เขาจะมีนะครับ อย่างเราทำตัวพัดลมใหญ่ๆเนี่ยน้ำหนักสอง สองตัน ใหญ่สองเมตรยี่สิบตอนที่สมัยเปิดร้านใหม่ๆนะครับมันก็หาเครื่อง ในประเทศไทยที่เขารับจ้างก็ยังไม่มีเลยนะครับเราก็ต้องอาศัยตัว field balance ตอนนั้นมีอาจารย์คนหนึ่งเขามีอยู่เราก็ไปยืมมาจากมหาวิทยาลัยนะครับ ยืมมาแล้วก็ไป balance ให้ลูกค้าที่หน้างานก็ ลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดีตอนหลังเราก็เลยจำเป็นต้อง ต้องซื้อเครื่อง field balance มาใช้เองบ้างนะครับ ช่วงนั้นมีอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเขาเห็นว่าเครื่องมันแพงเขาก็พยายามทำอยู่นะครับแต่ว่า มันใช้ไม่ได้ทำเองแล้วใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออลองไปซื้อเครื่องเก่าเครื่อง balance เก่าของญี่ปุ่นดูซิ เพราะตอนนั้นประเทศจีนยังไม่มีทำขายนะครับ เราก็เลยไปซื้อเครื่อง balance เก่าของญี่ปุ่นมาแล้วก็เอาไอ้สมองที่มันเป็นอนาล็อกเป็นเข็มกระดิกกระดิกนะครับ ซึ่งเราคิดว่ามันมันเก่าแล้วมันก็คงไม่แม่นก็เลยเอาออกเราก็ไปซื้อเครื่องอิตาลีมาใส่ ก็ปรากฏว่ามันใช้ได้ดีนะครับ พอดีตัวนั้นมันรับน้ำหนักได้แค่ หนึ่งพัน กิโลก็ตันหนึ่งนะครับ diameter ก็ได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรเท่านั้นเอง เอ่อซึ่งเราไม่พอนะครับ เราก็เลยคิดว่าทำเครื่องขึ้นมาใหม่โดยเลียนแบบตัวแท่น ของญี่ปุ่นนั่นแหละครับเอามาออกแบบใหม่แล้วก็ทำขึ้นมาเอง แล้วก็ใช้สมองของอิตาลีนะปรากฏว่ามันใช้ได้ดีนะครับ ตัวที่ทำใหม่ก็รับน้ำหนักได้สามตันแล้วก็ diameter ได้ถึงสองเมตรห้าสิบ ปัจจุบันก็ ใช้มาเกือบสิบปีแล้วมันก็ยังใช้ดีอยู่นะครับลงทุนไปก็ไม่ถึงหนึ่งล้านบาท อันต่อไปก็คือถ้า เครื่องจักรอีกตัวหนึ่งก็คือไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องจักรนะเป็นเครื่องมือ เมื่อเราทำพัดลมมาจนถึงระดับหนึ่งแล้วเราก็ต้องมีการ วัดลมตามมาตรฐานใช่ไหมครับลูกค้าต้องการ เอ่ออย่างที่เคย พูดให้ฟังว่าปกติแล้วมันต้องส่งไปทดสอบมาตรฐานว่าได้ลมอะไรตาม เอ่อที่ลูกค้าต้องการหรือไม่ต้องส่งไปที่ แอมก้า ที่อเมริกา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ค่าส่งไปส่งมาเนี่ยก็ แพงกว่าพัดลมไม่รู้กี่เท่านะครับ เราก็เลยใช้มาตรฐานของเอ่อ เจ เอ เอส นะครับ หรือ แอมก้า เอง เขามีมาตรฐานอยู่แล้วก็เอามา set up นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือที่ เอ่อไม่เหมือนกับที่ใช้ในโรงเหล็กทั่วไปนะครับ เราก็ใช้เครื่องมือตามมาตรฐานที่เขากำหนดแล้วก็วัดขึ้นมานะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการวัดลม ก็จะเป็นเครื่องมือที่ เรียกว่า Pitot Tube นะครับ เราวัดลม วัด static pressure แล้วก็เอามาทำ กราฟประสิทธิภาพนะครับ เครื่องมือที่วัดเนี่ยมันก็จะมี เอ่อทั้งเป็นแบบเอ่อ U-tube U-tube ก็คือใช้หลอดตัว U นะครับ มาใส่น้ำเข้าไป นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อต่อ Pitot tube กับเครื่องมือวัดเลยที่จะอ่านค่ามาเป็น เป็นเข็มก็ได้ เป็นดิจิตอลเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอามาคำนวณ ซึ่งจะสอนในรายละเอียดการ วัดลมอีกทีในในบทเรียนนะครับ เครื่องอีกตัวหนึ่งก็คือที่เราซื้อมาเพราะว่ามัน มันใช้ดีนะครับ ก็คือ welding robot ซึ่งมันเชื่อมสวยแล้วก็เร็วมากทำให้งานที่เรารับเยอะๆเนี่ยใช้ได้ดีนะครับ ชิ้นส่วนของพัดลมมันทีมันมันเป็นเล็กๆน้อยๆเยอะนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้คุ้มเมื่อเรารับจ้างชิ้นส่วนหรือพัดลมจำนวนมากนะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าจะต้องมีก็คือพวก ซี เอ็น ซี Plasma Cutting นะครับ สมัยโน้นมันก็ค่อนข้างจะแพงนะครับ ตัวแต่ละตัวก็เป็นเป็นล้าน เราก็เคยทดลองทำอยู่นะครับ ก็ใช้ไอ้ โปรแกรมไอ้ แมททรี นะครับ แล้วก็ทำเครื่องมาก็ตัดได้สวยนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะสร้างขึ้นมาเองได้ไม่ยากนะครับ ก็เอาไว้จะสอนวิธีสร้างไว้ในบทเรียนอีกทีนึงนะครับ วัสดุอุปกรณ์แล้วก็อะไหล่ของพัดลมที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันที่หนึ่งก็คือ เอ่อ material ทั่วไปก็คือเป็นเหล็กอลูมิเนียมสแตนเลสนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามศูนย์สี่ สามหนึ่งหก เอ่อพัดลมทนกรดก็จะใช้ พี พี นะครับ โพลีโพรไพลีน คล้ายๆกับแผ่น พี วี ซี นะครับ แล้วก็เชื่อมได้ด้วยเครื่องเชื่อมของเขา เอ่อสำหรับทำพัดลมทนกรดโดยเฉพาะนะครับ เหล็กแผ่นที่ใช้ทำพัดลมเช่น พัดลมเนี่ยเราก็ใช้แค่ เอส เอส สี่สิบเอ็ด เอส เอส สี่ร้อย นะครับ ก็คือ carbon steel เนี่ยเหล็กเราเรียกว่าเหล็กแผ่นดำนะครับ ก็มาตัดเชื่อมเป็นตัว housing ตัวใบพัดได้เลยนะครับ ไม่ไม่ไม่มีเหล็กอะไรพิเศษนอกจากว่า จะมีการระบุมาว่าเป็น พวกเหล็กกันสึกอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีสเปคต่างๆ เราก็ต้องไปหาว่าในประเทศไทยมีขายไหม นะครับ ก็ยังมีพวกเหล็กซิงค์เหล็กแผ่นขาว เอ่อเหล็กแผ่นขาวนี่ก็จะเป็นเหล็กที่มันยืดหยุ่นได้ง่าย เวลาเรามารีดอะไรมันก็จะไม่ค่อยขาดนะครับ แล้วก็สังกะสีทำพัดลมบางพวกที่เป็น light duty นะครับ ส่วนเหล็กเพลาที่ใช้ทำเพลาของพัดลมก็ใช้เพลาหัวแดงนี่นะครับ เอส สามสิบห้า ซี หรือ เอส สี่สิบห้า ซี เป็นหลักนะครับ ชิ้นส่วนของพัดลมที่สำคัญก็คือตัวฮับนะครับหรือตัวดุมตรงกลางของใบพัดนะครับ เราก็จะมีทั้งแบบที่เราใช้เหล็กหล่อนะครับพวก เอฟ ซี หรือเป็นแบบสำเร็จที่มันเป็น taper bush นะครับเป็นเป็น taper bush นี่ก็จะมีสองอย่างนะครับก็คือแบบที่ใช้ยึดน็อตติดกับใบพัด อีกอันหนึ่งก็คือใช้เชื่อมติดกับใบพัดเลยเขาเรียกว่า weld on hub นะครับไอตัวยึดน็อตก็เรียก bolt on hub ก็จะมีขายสำเร็จรูปนะครับ อันต่อไปก็คือซีลป้องกันลมรั่วบริเวณ เพลา กับตัวเสื้อนะครับ ตัวเสื้อพัดลมก็จะมีเพลายื่นออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกต่อตรงหรือหรือขับด้วยสายพานก็จะต้องมีเพลานะครับ ก็ จะมีซีลกันรั่วนะครับซีลตัวนี้ก็จะมีหลายแบบเช่นแบบ labyrinth แบบยางเป็นแผ่นแล้วก็มามาเจาะรูให้พอดีนะครับ แบบคาร์บอนซึ่งเป็นสามชิ้นประกบกันรัดเพลาไว้แน่นนะครับตัวนี้ก็จะซีลสนิท หรือไม่ก็เป็นพวก ซีลไนโตรเจนซึ่งจะต้องหล่อเลี้ยงด้วยก๊าซไนโตรเจนเพื่อไม่ให้ ก๊าซที่เราดูดมาอยู่ในระบบเนี่ยรั่วออกมานะครับให้มันไนโตรเจนมันมีแรง สูงกว่าก็ให้มันดันเข้าไปแทนนะครับก็จะป้องกันการระเบิดที่ก๊าซที่รั่วออกมาได้นะครับ อันต่อไปก็คือพวกแบริ่งต่างๆแบริ่งของเราก็เน้นใช้ของ เอส เค เอฟ นะครับ เป็นหลักเพราะว่ามันเป็นแบริ่งมาตรฐานนะครับเราเคยใช้ของ ของจีนพวกนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ สักพักหนึ่งก็จะเสียเร็วมากแต่ถ้าเป็นของ เอส เค เอฟ แล้วเราเลือกให้มันถูกก็หมายถึงว่ารับน้ำหนักให้ได้รอบให้ได้นะครับ แล้วก็ บำรุงรักษาให้ดีพวกนี้จะใช้ทนมากครับนะครับ ถ้าบำรุงรักษาเปลี่ยนจระบีตามที่กำหนดไว้ในคู่มือที่เรามีให้ด้วยเนี่ย เออมันจะใช้ทนมากจนลืมเลยนะครับ เรื่องต่อไปก็คือผู้เล่ขนาดต่างๆนะครับ เทคนิคการปรับตั้งสายพานให้ได้มาตรฐานการเลือกคัปปิ้ง ชนิดต่างๆมันจะมีตารางเลือกอยู่นะครับเราก็ จะสอนให้ทั้งหมด อันต่อไปก็คือ isolation rubber หมายถึงยางรองคล้ายๆยางรองของเครื่องยนต์นะครับยางรองแท่นเครื่อง จะเป็นยางหรือเป็นสปริงก็แล้วแต่เป็นระบบการสะเทือนไม่ให้พัดลมมันสะท้านลงไปที่พื้นนะครับ พัดลมของตัวมันอยู่บน support สูงๆอ่ะถ้ามันสะท้านมันก็จะสั่นไปทั้งอัน นะครับสั่นไปทั้ง support ถ้ามียางเอ่อรองไว้มันก็จะดีนะครับดีขึ้น พัดลมไม่ว่าจะ balance มาดีแค่ไหนนะครับยังไงมันก็จะเหลือค่าความสั่นอยู่ ให้มันอยู่ในมาตรฐานมันก็ยังมีความสั่นอยู่ มันไม่เหมือนกับพัดลมที่หยุดอยู่นะครับ พอมันหมุนยังไงมันก็มีความสั่นอยู่ ฉะนั้นการใส่ยางรองหรือว่าสปริงมันก็ช่วยลดความเสื่อมความสั่นสะเทือนไปที่ถักที่ที่พื้นนะครับ อันต่อไปก็คือชุดอัดจระบี แบริ่งส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีเปลี่ยนถ่ายจระบีนะครับ ที่เป็น plumber box แต่ถ้าเป็นแบริ่งที่พวก ยู ซี พี ยู ซี เอฟ พวกนี้มันจะมีหัวอัดจระบีอยู่ เราก็ต้องใช้วิธีอัดจระบีโดยอัตโนมัตินะครับ ค่อยๆอัดเข้าไปทีละน้อย เพราะว่าจระบีถ้าเราอัดเข้าไปเยอะพอแบริ่งมันหมุนเนี่ย มันก็โดนรีดออกมาแทบจะหมดอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเขาถึงมีหัวอัดจระบีสำหรับต่อพวก auto grease เนี่ยฮะ เพื่อให้จระบีเข้าไปทีละนิดนิดแต่ว่าเข้าไปตรงกับเม็ดลูกปืนเลย ของเราก็มีทำชุดอัดจระบีอัตโนมัติอยู่นะครับ ก็มีขายอยู่ ต่อไปก็คือชุดวัดความสั่น หมายถึงว่ามันจะเป็นตัวติดกับตัวแบริ่งนะครับ เป็น vibration sensor คือถ้าเกิดว่าพัดลมมันมีความผิดปกติเรื่อง vibration ขึ้นมา ถ้าเราไม่รีบหยุดมัน มันก็จะพังภายในเวลาไม่นานนะครับ พอมันเริ่มสั่นเนี่ย ก็ถ้า vibration sensor มันทำงาน มันก็จะสั่งให้พัดลมหยุด แล้วก็มีสัญญาณเตือน อันนี้ก็ช่วยให้ความเสียหายเนี่ยมันลดน้อยลงไปเยอะนะครับ หัวข้อเรื่องที่ใช้ในการอบรมนะครับสำหรับความรู้เบื้องต้นของพัดลมอุตสาหกรรมที่ต้องรู้และต้องเข้าใจเพื่อการพัฒนานะครับ